มีน้องนักเรียนนะคะที่อยากจะมาเรียนพี่ขจีนะคะคอร์สดีเทลยานะเออเขาก็มาปรึกษาใช่ไหมคะนั่นแหละทีนี้เนี่ยเออเราก็เห็นรูปโปรไฟล์เขาอะว่าเออเขาใส่ชุดสีกากีเนาะเป็นข้าราชการใช่ไหมคะพี่ก็เลยถามเขาไปว่าเออเป็นครูหรือเปล่าเขาบอกว่าใช่ค่ะพี่ก็ถามว่าบรรจุแล้วหรือยังเขาบอกบรรจุแล้วค่ะอะไรเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าอืมถ้าบรรจุแล้วจริงๆอะพี่ก็ไม่แนะนำให้มาเป็นเซลล์ยาหรือดีเทลยานะเขาก็บอกเหรอคะ นี่ขนาดเขายังไม่ทันฟังเราพูดจบเลยนะเขาบอกว่านี่ขนาดคนในยังพูดขนาดนี้เลยเหรอคะพี่บอกว่าไม่ใช่ค่ะความหมายคือถ้าหนูเป็นข้าราชการบรรจุคือตอนเดี๋ยวนี้มันบรรจุยากถูกป่ะเออ แล้วเนี่ยในเมื่อหนูเข้าไปได้แล้วเนี่ยพี่ก็อยากให้หนูอยู่ตรงนั้นต่อไป คือเข้าใจค่ะว่าเออเป็นครูรับราชการครูเนี่ยในตอนต้นน่ะเงินมันจะน้อยเออรายได้มันน้อยน้อยจริงๆแหละเป็นมาทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะแต่พี่จะบอกว่าในบั้นปลายอ่ะชีวิตหนูจะดีเออจะดีและจะดีมากๆด้วยแต่เขาบอกพี่แต่เงินมันน้อยจริงค่ะแล้วแบบค่าภาษีสังคมมันเยอะแล้วแบบหนูต้อง ออกมือมันมีค่าภาษีสังคมออกงงออกงานมันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วเงินไม่พอเก็บเลยแล้วด้วยโครงสร้างอ่ะครูจะไม่เป็นหนี้ได้ยังไงไม่มีเงินซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยก็ต้องมันต้องเป็นหนี้มันจะมีให้กู้เยอะอะไรเงี้ยพี่ก็เข้าใจค่ะทีนี้พี่ก็เลยเล่าให้ฟังนะยกตัวอย่างคุณแม่สามีอะค่ะคุณแม่สามีพี่อะ เอ่อแกเป็นข้าราชการเกษียณนะคะเป็นผอนะคะนั่นแหละคุณแม่เป็นผอแล้วก็อยู่ในโรงเรียนใหญ่ด้วยแล้วคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเอ่อในช่วงต้นของการเป็นครูคุณแม่อายุเยอะแล้วนะคะเอ่อตอนสมัยคุณแม่เป็นครูเงินเดือนเจ็ดร้อยอืมมีจักรยานอยู่คันเดียวแล้วก็ทำงานเก็บเงินมาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่คุณแม่เป็นครูน้อย แล้วพอสักพักหนึ่งอ่ะในยุคสมัยนั้นนะโซเชียลมีเดียอะไรไม่มีนะคะ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารคือจะต้องมีรุ่นพี่หรือมีผู้ใหญ่อะคอยบอกทีนี้ด้วยความที่คุณแม่เป็นคนน่ารักและเป็นคนทำตัวน่าเอ็นดูค่ะก็จะมีผู้ใหญ่มาคอยบอกคุณแม่ว่าเออเนี่ยเธอเธอไปสอบเป็นครูผู้บริหารสิเธอไปเธอไปเป็นฝ่ายบริหารสิอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่คุณแม่ก็ไปเรียนไปสอบนะคะคุณแม่ก็เริ่มสอบเป็นครูผู้บริหารมาเรื่อยๆค่ะนั่นแหละจนคุณแม่แบบ ขึ้นตำแหน่งสูงอ่ะคุณแม่คุณแม่เกษียณด้วยตำแหน่งผอนะคะทีนี้คุณแม่เล่าให้ฟังว่าในช่วงท้ายอะค่ะคุณแม่ก็ทำผลงานอะไรแบบนี้เยอะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเงินเดือนนะคะมันจะมาขึ้นแบบก้าวกระโดดอะในช่วงท้ายอืมแล้วทุกวันนี้คุณแม่เกษียณแล้วคุณแม่ก็มีเงินบำนาญอะคุณแม่ไม่ได้เอาบำเหน็จนะคะคุณแม่เอาบำนาญอ่าเพราะว่าแน่นอนเอาพูดตรงๆเราอะไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ถ้าเราตายเร็วอะค่ะเอาเงินบำเหน็จคุ้มกว่า ถูกไหมแต่เราไม่มีทางรู้ว่าเราจะตายเร็วหรือตายช้าเพราะฉะนั้นนะคะเอาบำนาญอ่ะมันกินน้อยแต่กินนานอันนี้พี่พูดในฐานะที่พี่ทำเอกชนนะเพราะว่าพี่เห็นชีวิตในสองฝั่งไงคะอย่างพี่พี่ทำดีเทลยาอย่างเงี้ยพี่ได้เงินเยอะจริงห้าหมื่นหกหมื่นแสนหนึ่งห้าหมื่นหกหมื่นแสนหนึ่งคือเงินมันหวือหวาคือมันได้เงินเยอะมากแต่ถ้าเราไม่รู้จักเก็บอ่ะในบั้นปลายอ่ะพี่จะลำบาก อืมจะสวนทางกับคนที่รับราชการ คืออันนี้สัมพันธ์กับเรื่อง Baby Boomer และเรื่อง Gen นะ Generation นะ คือพี่จะบอกงี้ว่า เด็กรุ่นใหม่อะค่ะ เด็ก Gen Z เด็ก Gen Alpha พวกนี้เด็ก Gen Y Gen Z พี่ก็เป็น Gen Y นะ อืม คือพี่จะบอกว่าเราอะมักจะมองผู้ใหญ่ Baby Boomer หรือ Gen X ว่าเขาแบบ คร่ำครึโบราณแบบเชยอะความคิดล้าสมัยอะไรเงี้ย แต่พี่จะบอกว่าพอพี่เห็นคุณแม่สามีอะค่ะ ที่เป็นข้าราชการเกษียณแล้วคุณแม่ก็มีเงินเก็บเยอะมาก แล้วคุณแม่ก็ถ่ายทอดสอนเราว่าเออสมัยคุณแม่ทำงานน่ะ คุณแม่ก็เงินไม่พอใช่ไหมคุณแม่ก็ทำขนมขายทำอะไรคือทำทุกอย่างค่ะทำขนมทำของหวานขายสอนหนังสือด้วยทำขนมด้วยเลี้ยงลูกอะไรเงี้ย คือมันทำให้เราเห็นเลยว่าคนเจนนั้นน่ะ ถึงเขาไม่ได้รวยหวือหวาเหมือนพวกเอ่อ Forex ที ดี หรือ The Icon ในยุคนี้นะ แต่วันเวลามันได้พิสูจน์แล้วว่า เขา ประสบความสำเร็จ คือเขาเอาตัวรอดได้ อืม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เราเห็นแล้วว่าเขาเอาตัวรอดได้ ในขณะที่เจนเราอ่ะ เจนคนรุ่นใหม่อะค่ะ เก่งกว่าฉลาดกว่าแน่นอนคนรุ่นใหม่ต้องฉลาดกว่าคนรุ่นเก่า แล้วเรามีเทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างเรามีอินเทอร์เน็ตทุกอย่าง แต่สิ่งที่เราไม่มีแล้วเราจะสู้เขาไม่ได้ คือความอดทนค่ะ ต้องอดทนจริงๆนะ แล้วพี่จีเล่าเรื่องนี้มันสัมพันธ์กันยังไงอะก็สัมพันธ์กันไงคะกับตอนนี้น้องรับราชการอยู่ใช่ไหมน้องอะอยากจะออกแล้ว น้องก็ยี่สิบกว่าๆนะน้องอยากออกแล้วน้องอยากมาเป็นเซลล์ยาอย่างเงี้ย พี่เลยจะบอกว่าไม่ว่าเราจะเป็นครูหรือจะเป็นดีเทลยา หรือจะทำอาชีพอะไรอะค่ะ เราต้องอดทน อดทนให้มากๆ อดทนกับสิ่งที่มีอยู่ พี่รู้ว่าพี่รู้ค่ะว่าเงินครูอะน้อย น้อยมากๆในในช่วงต้นและช่วงกลางอะมันจะเป็นเงินพีคอะช่วงปลาย และถ้าอยากได้เงินพีคมากๆ เหมือนแม่สามีพี่อะก็ต้องไปสอบเป็นครูผู้บริหารตามตำแหน่งวิชาการสูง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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อืมพี่เข้าใจค่ะว่ามันเหนื่อย แต่ว่าในความเหนื่อยอะมันก็ อันนี้พี่ให้คำแนะนำเขาไปแล้วนะ ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักดูค่ะ ว่าจะเอายังไง อยากจะมีชีวิตเหมือนพี่คือเงินหวือหวา ได้เงินเยอะ แต่พี่ก็จะพูดทุกคลิปเลยว่า เก็บนะ เราต้องเก็บ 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 เพราะว่าบั้นปลายถ้าพี่ไม่เก็บพี่ลำบาก แต่ในขณะที่คุณแม่สามีเราเห็นตัวอย่างแล้วว่าท่านอดทน อดทน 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 อดกลั้น ทุกวันนี้เขาสบายค่ะ เขาสบาย เขาได้เงินเดือนละห้าหมื่นเจ็ดหมื่นทุกเดือนอะ ทุกคนพี่พี่ก็ไม่แน่ใจเงินกลมๆนะแต่คุณแม่เกินห้าหมื่นแน่นอนนะคะนั่นแหละแล้วคิดดูสิเป็นคนแก่เกษียณที่นั่งเฉยๆหายใจทิ้งก็มีเงินเข้าห้าหมื่นมันเยอะเยอะมากนะทุกคนยิ่งในยุคนี้ถึงว่าเงินเฟ้อก็ตามมันก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะนั่นแหละเพราะฉะนั้นน่ะใครก็ตามที่ดูคลิปนี้นะคะลองชั่งน้ำหนักเอา คุณอยากมาทำดีเทลยาก็ได้ คุณอยากจะรับราชการก็ได้ หรือคุณอยากจะทำอะไรก็ได้ พี่ถือพี่ถือว่าพี่ให้คำแนะนำที่จริงใจที่สุดละ